สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ร้านหนังสือนานมีบุ๊คช็อปสาขาจามจุรีสแควร์นะคะ วันนี้ซันและก็พี่ฉลาวนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ
มากับช่วงชั่วโมงทองจองปุ๊บรับปั๊บกับหนังสือที่ทั่วโลกจับตารอคอยกันกับนักเขียนชื่อดังระดับโลก J.K.Rowling นั่นเองนะคะที่เคยฝากผลงานไว้อย่าง Harry Potter ซึ่งประสบความสำเร็จทั้งหนังสือและภาพยนตร์มาแล้ว วันนี้มีผลงานใหม่ล่าสุดเลยครับกับเป็นแนวนวนิยายสืบสวนสอบสวนกับหนังสือเรื่อง
The Casual Vacancy ค่ะ
The Casual Vacancy นั่นเองนะครับ วันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษมากมายเลยนะครับพี่หล่อครับ
ใช่ค่ะ วันนี้สั่งจองวันนี้นะคะ รับกันทันทีกับของสมนาคุณจาก Harry Potter นะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ เรายังมีคูปองเงินสดอีก แปดสิบ บาท แค่นั้นยังไม่พอนะคะ เรายังมีคูปองเงินสดสำหรับลูกค้า
ค่ะ
เอ เอส ค่ะ รับกันไปเลย หนึ่งร้อย บาท แล้วก็พิเศษสุดๆพิเศษไปเลยกับลูกค้าทุกท่านที่สั่งจ่ายค่าหนังสือเพียง ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาท เป็นบัตรเครดิตของกสิกร รับคูปองส่วนลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับหนังสือของนานมี หรือจะเป็นบัตรของเทสโก้ก็ได้รับส่วนลดเหมือนกันนะคะ ได้รับส่วนลดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสำนักพิมพ์นานมีกันเลยค่ะ
โอ้โห พิเศษจริงๆเลยนะครับ แล้วก็พิเศษจริงๆเลยเมื่อสักครู่นี้นะคะที่บอกไปกับ The Casual Vacancy จองวันนี้จากราคาปกอ่อน ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับผม เราอัปเกรดให้เลยสำหรับผู้จองเป็นปกแข็งนะครับผม Limited Edition สำหรับผู้จองเท่านั้น และก็รอรับที่บ้านได้เลยนะครับ พร้อมกันทั่วประเทศสิบเก้ามกราคมปีหน้าเลยนะครับ
The Casual Vacancy นะคะสำหรับหนังสือเพลงและลูกค่ะ
กับหนังสือที่มาแรงตอนนี้เลยทุกคนกำลังถามถึงกันเลย เปิดรับจองแล้วที่ร้านหนังสือนานมีบุ๊คช็อปทั้ง ห้า สาขานะครับผมสำหรับหนังสือเรื่องนี้ขอฝากไว้ด้วยกับหนังสือเรื่อง
The Casual Vacancy ค่ะ
The Casual Vacancy ครับ